ผมว่าบ่าวโรมต้องเปลี่ยนรถแล้วนะ <laughs>
พอแล้ว
คุณพาผมไปไหน
ป่าเข้าป่าบอเจ้าบ่า
ฮะ
เนี่ย นี่คือต้นสตรอเบอรี่เดี๋ยวไปดูก่อน
ถ้าพูดถึงตรงนี้ก็คือไร่ลี้ลับ
ก็ต้องใช้คำว่าลี้ลับมาก
ของสกลลี้ลับเลยแหละเพราะว่า
นะครับ
กว่าจะถึงอ่ะอ้าวจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุด สิ้นปีนะฮะวันนี้วันที่31นะครับผมมีนัดกับบ่าวโรมนะฮะจะ ไปเคาท์ดาวน์กันนะฮะแล้วก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ เคาท์ดาวน์นะแคมปิ้งข้ามปีอะไรประมาณนี้แหละนะฮะตอนนี้บ่าวโรมรอผมอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปตทนะฮะศรีวิชาสกลเรานี่เองนะฮะเดี๋ยวเราจะ ไปเจอกับบ่าวโรมนะส่วนพิกัดตรงไหนนะฮะก็แล้วแต่น้องจะพาไปนะฮะวันนี้ก็แล้วแต่โรมจะพาไปว่าพิกัดตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันกับบ่าวโรมที่ปั๊มปตทครับผม ครับบ่าวโรมก็น่าจะรอผมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ไปเจอบ่าวโรมก่อนนะครับว่าบ่าวโรมจะพาไป พิกัดไหนนะฮะ คันนี้เลย จอดรอแล้วจอดรอแล้วว่ามันจมหรอมเนาะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ บ่าวโรมไปไหนนอทีนี้อยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวก่อน ครับ อ้าวเราเจอบ่าวโรมแล้วครับ คุณจะพาผมไปไหนวันนี้
ไปกุดบากเข้าป่าครับ
ไปไหนกุดบักเข้าป่า
ไปเข้าป่า
ไปทำอะไรเข้าป่า
เดี๋ยวเราไปเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ในป่ากัน
พิกัดนี่เป็นยังไงผมยังไม่เห็นเลยคุณจะพาผมไป่ฆาตกรรมแล้วเนี่ย
อยู่ที สวนผักกระเลิงผักเทิงภูครับ
โอเคเดี๋ยว
เข้าไปในป่าลึกเลย
ลึกเลยใช่ไหม
ครับผม
รถคุณไปได้นะ
ไปได้
รถผมหายห่วง
หรือเปล่า
<laughs> โอเคเดี๋ยวคุณตามเลยคุณนำเลยนำทางเดี๋ยวผมตามไป
คุณ
ครับเรากำลังจะไปพิกัดตรงที่บ่าวโรม พูดถึงนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะวันนี้ ให้โรมเป็นไกด์นะฮะเพราะว่าเขารู้จักพื้นที่ที่นี่เยอะเขาเป็นคนสกลโดยกำเนิดนะฮะ <laughs> แต่รถของโรมเนี่ยไม่แน่ใจบอกว่าเข้าไปในป่าบอกงั้นเข้าไปในป่าลึก รถเก๋งเข้าได้หรือเปล่านะไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจอด ข้างทาง เดี๋ยวนั่งรถผมไปต่อนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับตามบ่าวโรมกันไปเลย เราใช้เส้นทางนะครับ สายสกลกาฬสินธุ์นะซึ่งผ่าน โค้งปิ้งงูนะครับ ผ่าน พระตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับซึ่ง ถนนสายนี้เป็นถนนที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามเหมือนหลายๆ ครั้งที่ หลายท่านรีวิวกันนะฮะ สกลนครมีเส้นนี้ ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คนะฮะหลายๆท่านที่ผ่านมา จะไปนครพนมมาจากกาฬสินธุ์จะไปนครพนมก็ต้องผ่านโค้งปิ้งงู จุดนี้ฮะซึ่งมี วิวที่สวยงามและมีจุดเช็คอิน ที่น่าประทับใจอีกด้วยครับ ครับนี่ก็คือโค้งปิ้งงูนะฮะเป็นจุดแลนด์มาร์ค อีกจุดหนึ่งนะครับก่อนเข้าสกลนครนะครับ เป็นถนนที่มีความสวยงามนะโค้งสวย แล้วก็พูดถึงเรื่องของการจัดแต่งนะครับ สวน ร่มรื่นนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินนะครับ ปิ้งงูปิ้งรักซึ่งมองไปด้านหน้าก็จะเห็น ตัว สวนนะครับเป็นเลข 9 และมองไปเห็นวิวของหนองหานและก็ตัวเมืองสกลนครด้วยครับ สวยงามครับผ่านมาก็แวะเช็คอินกันด้วยละกัน
และเราก็เข้ามาถึงช่วงที่ลุยเบาๆกันแล้วครับ
ทางลูกลังนะฮะ เรื่อยๆยังไม่ถึงจุด หมายปลายทาง วันนี้เรามากันเร็วหน่อยแล้วนะก็กลัวมันจะมืดก่อนนะฮะ ออกกันมาบ่ายสองนิดๆตอนนี้บ่ายสามครึ่งยังไม่ถึงเลย ผมว่าบ่าวโลมต้องเปลี่ยนรถแล้วนะ <laughs> 800 เมตรแมวนะฮะ เนี่ยป้าย อ่ะไปยังไม่ถึง เริ่มขึ้นเนินแล้ว ถ้าเป็นหน้าฝนนะรถเก๋งก็ คงเข้ามาไม่ได้นะฮะรถบ่าวลมก็หมดสิทธิ์
พอแล้ว
คุณพาผมไปไหน
เข้าป้าบอเจ้าว่า
ฮะ โอ้
<laughs> ก็มา ตรงนี้มันจะเงียบสงบไงครับ สำคัญคือตรงนี้เรียกว่า กระเลิงผักเทิงภูครับเขาจะปลูกผักแต่ช่วงนี้เขาตัดผักแล้ว
อ๋อตัดผักแล้ว
แต่ มีสตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่
ใช่อยู่ด้านนู้น
มีสตอด้วย
ใช่ครับแล้วก็มันจะมีน้ำไงคุณ
อ๋อ
มันจะมี
อ่ะ
ลำธาร
คุณพาผมไปเดินไปดูก่อน
คุณไม่ขับรถก่อนเหรอ
ไปมอดก่อนไปคุณไปมอดให้ผมก่อน
ครับ
ปิดประตูให้ด้วยเห็นไหมผม
มาทางนี้ครับมาทางนี้ ตรงนี้ เจ้าของสวนเขายังไม่อยู่
โอเค
แต่เจอเขาอยู่ตลาดอยู่เมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอ
ครับเดี๋ยวเขามา
ก็คือ เรามาโด
โดยมาเลย
ยขออนุญาตแล้วแต่
ขออนุญาตแล้วแต่ว่าเขาบอกว่ามาเลย
โอเคแต่มุมนี้ดีกว่าแสงได้โอเค
นะครับ นะครับ ตรงนี้เขาจะปลูกสตรอเบอรี่ไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นผักอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับเห็นไหม
อ๋อครับไปดู อ๋อ อ๋อมันว้าวตรงนี้ไง
เป็นไง
มันว้าวตรงนี้นี่ไงเนี่ย
อ้าวลมเย็นนะครับแล้วก็
โอ้มีป้ายด้วย “กระเลิงผักเทิงภู
ใช่แล้วก็
นี่ครับมันว้าวตรงนี้แล้ว มีลำธารด้วยนะครับข้างล่างมีลำธารอ่ะเดี๋ยวไปดูผัก
มีลำธารข้างล่าง เดินไปดูไหมล่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรารอเขามาเดี๋ยวเขาให้เขาพาชมสวนอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราไปดูก่อน
ตรงนี้มีเถียงนาน้อย อ่า เราไปดูก่อน
นะครับอยู่พื้นที่กุดบากนะครับตรงนี้เป็นซอกเรียกว่าเป็นซอกเขา
ตำบลกุดแฮด
น่าจะใช่ครับ
ใช่ผมผ่านเทศบาลมาอยู่เมื่อกี้
นั่นแหละ นี่เป็นสตรอเบอรี่ครับ ไม่รู้ว่ามีหมากไหมวันนั้นผมมาแล้วครั้งหนึ่งสตรอเบอรี่ที่นี่อร่อยมากครับ มันจะหวานหอมเพราะว่ามันเป็นพันธุ์หลวง
อ๋อ
เนี่ย นี่คือต้นสตรอเบอรี่เดี๋ยวไปดูก่อน
ถ้าพูดถึงตรงนี้ก็คือไร่ลี้ลับ
ฮะ นี่ก็ต้องใช้คำว่าลี้ลับมาก
ของสกลลี้ลับเลยแหละเพราะว่า
นะครับ
กว่าจะถึงอ่ะอ้าวจริง
นี่ไงลูกสตรอเบอรี่แต่มันยังลูกน้อยอยู่ วันนั้นผมมาถ่ายทำอ่ะมันลูกใหญ่แล้วก็อร่อยมาก
ๆครับ ครับ
นะครับนี่เห็นไหมข้างดากของเจ้านะ
นะฮะแวบมาทางนี้โอ้นี่ฮะมีแต่เราไม่สามารถที่จะเด็ดมาชิมได้นะฮะไม่ถือวิสาสะไม่ได้นะฮะเพราะว่าเจ้าของสวนก็ไม่อยู่
นั่นนี่ ใช่ เจ้าของสวนยังไม่อยู่
ครับนี่ฮะกำลังมี ครับ
แต่วันนั้นผมมาถ่ายนี่อร่อย
ครับ
หอม
อืม
เนี่ยเขาก็จะปลูกผักตรงนี้ครับคุณนี่เห็นไหม
อ๋อข้างล่างก็จะเป็นผั
ใช่
กปลอดสารพิษด้วยมั้งนี่
ใช่ครับปลูกปลอดสารพิษด้วย
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
เออ
แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี ตอนนี้เขาปลูกสตรอเบอรี่เป็นขั้นบันไดไว้
อ่า
เขาเพิ่งตัดผักออกนะ
อ่าฮะ
ผักเพิ่งตัดแล้วก็จะเป็นขั้นบันได
โอ้ยสวยครับสวยเนี่ยยิ่งผมถ่ายมุมนี้นะคุณอยู่ข้างบนนะผมถ่ายมุมนี้
แจ๋วไหม
เออมันได้เลยอ่ะ
แล้วก็จริงๆเขาก็ไม่ได้เปิดเป็นที่กางเต็นท์แบบทางการ
นี่ก็คือเรารู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ใช่
ใช่
แต่ผมก็แนะนำเขาอยู่ว่า
ให้เปิด
<laughs>
ใช่ เพราะว่า
ห้องน้ำมีครบนะ
มีห้องน้ำด้วยครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ใช่
มีไฟแสงสว่างที่เป็นโซลาร์เซลล์
ใช่
นะฮะ ตรงนี้แล้วก็มีลำธารสำคัญก็คือมันเงียบสงบ ใช่ไหมคุณโรม
ใช่
อ่ะ
มันเงียบสงบ
คุณเดิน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 ตามผมลงมาผมว่าวิวมันสวย
ผมชอบ ตรงที่ว่า มันเข้ามาลึกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ลึกมากแล้วก็จริงๆรถเก๋งผมเข้ามาได้ รถทุกอย่างก็ต้องเข้ามาได้
ก็ต้องเข้าได้ครับ
นะครับ แต่ว่าก็ค่อยๆเข้ามา แต่รถของพี่หยดน่ะแกจะเป็นรถยุคสูงอยู่แล้วก็สบาย
ใช่ออฟโรดสบาย
นะครับบรรยากาศตรงนี้ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ
อ่า นี่เขาตัดแล้ว นี่ตรงนี้เขาตัดแล้ว อ่า
ตรงนี้
ครับ
เป็นปลูกสตรอเบอรี่
ครับ
และข้างล่างก็จะเป็นพวกผักปลอดสารพิษ
ผักมุมโน้นได้ตัดไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมไอ้ต้นอะไรอ่ะ ผักกาดเหรอ นั่นน่ะ
ตัวนั้นเขาน่าจะเอาไว้
เป็นพันธุ์
ทำพันธุ์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักตอนเย็นเดี๋ยวเราขอ
ดูมุมนี้นะครับ ดูมุมนี้นะครับทุกคนตรงนี้จะเป็น terrace ยื่นออกไปเป็นเห
ครับ
มือน terrace ไม้ไผ่เป็นแคร่อ่ะ
แค่ไม้ไผ่ออก
แค่ไม้ไผ่ยื่นออกมานะฮะ
นะครับ เดินเบาๆหน่อยนะคุณนะ
ไม่เป็นไรมัน อ่า
<laughs> ดูแลกันนะ
<laughs> มันได้มันได้มันได้
ชีวิตนะ ครับ ดูสิผักเผือกอะไรต่างๆ
อ่า นะฮะ
และสำคัญ
ดูผักนะครับ
มันจะมี ลำธารครับ
ครับ
ลำธารนี้เขาบอกว่าน้ำมันจะไหลตลอดทั้งปีเลยนะ
ครับ มีตลอดลำธาร
ผมอยากได้ที่แถวนี้จริงๆ
ครับ
นี่เห็นไหมลมมันจะผ่านตลอด
ใช่ครับ
ครับ
อู้แสงตอนนี้กำลังสวย
สวยมาก
สวย
นะครับแล้วก็
แสงกำลังสวย
ผักนี่สวยมากนะคุณนะ
ครับ
เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเราเก็บกินกับปิ้งไก่ตอนเย็นนี่ว่า
ได้เนาะ
ได้
เราซื้อได้ไหม
อยู่แล้ว ซื้อก็ได้ เขาก็ขายนั่นแหละ
ซื้อกลับ <laughs> ซื้อกลับไปด้วยเนาะ
<laughs> ซื้อกลับไปด้วย
เออแต่คืนนี้เราขอกันเนาะ
ขอก่อน
ขอกิน
ชิมก่อน
อู้มีผักชีด้วยผักชี
นี่ผักชีอะไรต่างๆ
เออน่ะเห็นไหมเนี่ย
มากมาย แล้วก็เป็นผัก
ผมเอาน้ำจิ้มไก่มาด้วย น้ำจิ้มไก่โลตัสอร่อยมาก
แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย
ฮะ
นี่คือบรรยากาศภาพรวม
นะครับ นี่ก็คือภาพรวม
ใช่
มองดูมุมบนนะครับ มุมบนนะครับ
เห็นไหมสวยไหม
อ่ะ มุมบนเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปเป็นนายแบบให้
ไป
อ่ะมุมบนนะครับ
นะครับโอ้อย่า เดินดีๆนะคุณนะ
เดินมุมบน
นะครับผม โอ้ แบตก็ไม่ชาร์จเนาะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวก็
เรื่องราวของสตอรี่เนี่ย
เออ
เป็นไงบ้าง
ครับโอ้มันสุดยอดจริงๆครับสุดยอดสุดยอด
เนาะ
ใช่
ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ
ผมว่าได้เลยนะ แล้วผมเป็นคนที่ชอบ ธรรมชาติอยู่แล้ว
เนาะมันสงบนะ
คุณเข้าใจไหม เออเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เป็นคนที่อยู่กับธรรมชาติ ผมอยู่เหมือนเราไป อะไรนะ ภูผายนด้วยกันบางที 2 วัน
ใช่ใช่ใช่
3 วันคนก็ว่าหาว่าเราบ้า
คน ใช่ แต่วันนี้ผมว่าเราจะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติจริงๆ
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปอุทยานก็จะเป็นลักษณะที่มีคนเยอะหน่อย
อ่าฮะ มัน เสียงดัง
เสียงดังอยู่
แล้วก็อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะไปแต่วันนี้เราแบบมาแบบ
เออ <laughs> แบบภูทร
ภูทรดูทางเข้านะ ผมถ่ายเกือบตลอดทุกช่วงที่เข้ามา
ใช่ไหม
โอ้
เนาะ
ใช่
ผมก็
ผมไม่มีปัญหาหรอกผมสงสารรถคุณ
เอาใช่อยู่ ไม่ผมมา2-3ครั้งแล้ว
อ๋อ โอเคฮะได้ได้
เคยมาผมก็เลยว่า ผมก็ไม่มีปัญหาสำหรับบ่าวโรมเพราะว่าบ่าวโรมเคยมา
ไอ้ฝั่งนี้ก็คือ ไม่ถ้าเกิด ว่าเราจะขอซื้อเนี่ย เป็นต้นไปได้เนาะ
ได้ที่ ต้นละ100ครับ
โอ้นั่นไงฮะ เนี่ย
100 บาท ได้เลย
เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านสักต้นสองต้นนะฮะแล้วไปปลูกในเมืองสกลว่า
อืม มันจะได้กินไหมดิ
มันจะได้ผลไหม
แต่วันนั้นผมมาชิมนี้ก็ค่อนข้างอร่อยทีเดียว
นะ มันจะได้ผลไหม
ครับ
ครับประมาณนั้น
ใช้ได้
ครับ
เนาะเดี๋ยวเราได้กินผักสดๆกับปิ้งไก่
ลำธารโอ้บรรยากาศได้ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ข้างบนเนาะไป
ครับไปดูข้างบนกันคุณถือกล้องไป
ครับผม เออนั่นแหละไม่มีปัญหาหรอก
หน้าที่คุณหน้าที่ถือกล้อง เอ้าต้นมะละกอ ผมว่าบรรยากาศมันได้เลย
ดีไหม
ดีครับดีดีดี
ดีเนาะ
ครับ
ผมก็คิดออกพอดีพอดี
แล้วมุมนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นนะ
นอนเวียนได้ครับ
นี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแบบเป็นทางการเป็นสวน
เออ เป็นสวน
แต่ก็รับแบบ คนมาศึกษาดูงาน
ใช่ใช่ครับ
นะใช่ไหมศึกษาดูงานแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์ของสวน
เออ ใช่ครับ
โอเคเลย
ก็บอกมาเลยไม่ต้องห่วง
ใช่อู้เขาเตรียมมาให้เราสองลูกด้วยเนี่ย
สองลูกใช่
โอ้ โอเคคนละลูก
เออคนละลูกเลย
เขาเตรียมไว้คุณเอาลูกนี้
เออ นี่ไงเห็นไหม
นั่นไงฮะ
มันมีหอยเจาะแล้วเนี่ยนี่
ไม่เป็นไรกินอันนี้กินเลยนะครับถือวิสาโอ้ยเน่าหัว
นะครับ มันมีเจาะมันมีเจาะ
เน่าครับเน่า
โอเค เดี๋ยวเราก็คงจะหาสถานที่กางเต็นท์แถวๆนี้แหละนะครับ
อร่อย
อร่อยไหม
ได้เหรอหวาน
แจ๋วแจ๋ว
ยาพิษมั้ยไม่มียาพิษนะ
นะครับ ไม่มีหรอก ผักกระแยงตัวนั้น
โอ้ต้มกบเนาะ
เออ ผักกระแยงนาได้นี่
ผักกระแยงนาครับผม
อืม
เนี่ย
อืม
หอมนะฮะ คือรสชาติ ของผักกระแยงเนี่ย คนดั้งเดิมของภาคอีสานภาคเหนือนะ จะชอบรสชาตินี้
อืม
นะครับคือเป็นกลิ่นเฉพาะตัวกลิ่นเฉพาะและเป็นคนที่ไม่ชอบก็จะไม่ทานเลย
จะขิว
จะขิวเขาบอก
อืม แต่คนอีสานเนี่ยถ้าได้กลิ่นผักขะแยงนี่จะคิดถึงบ้าน
คือ ใช่หอมดอกผักกระแย
อืม
ยามฟ้าแรงคำลงมา
เออ
แอบแอบเขียดจะนะนั่นไง
นี่
เนี่ยประมาณนี้ฮะนี่แหละ
สวยงาม
สวยงามครับ
เราตั้งตรงไหนดีเต็นท์เราแถวๆนี้แหละ
ผมว่าก็นี่ไงโซนแถวนี้มันก็
เนาะ
โซนนั้นก็คงไม่ดีเพราะว่ามี
มีเจ้าที่เจ้าทาง
ท่านเจ้าที่อยู่แล้ว
ก็แถวนี้แหละนะครับ
เป็นโซนนี้ครับเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์โซนนี้
ครับผม
ครับโซนนี้คุณแพนกล้องไปโซนนี้นะ
อืม
ครับ วันนี้เราจะกางเต็นท์พื้นนะฮะเดี๋ยวผมไม่กางเต็นท์บนรถ
โอเค เออ
ผมจะกางเต็นท์พื้น
โอเคครับได้หมดแหละวันนี้เราก็สบายๆ
เอาบรรยากาศ ครับ
นะครับอ้าวเดี๋ยวเรา
มีอัลมอนด์ด้วย
อัลมอนด์อีสานเนาะ
เนี่ย
อืม
คุณรู้ไหมสมัยผมเป็นเด็กเนี่ย
โอ้เคยเป็นเด็กมาด้วย
อ๋อเป็นเด็กมาด้วย
บ้าบอนะ
เนี่ย
<laughs> เออไม่น่าเชื่อว่าเคยเป็นเด็กมาด้วย
เนี่ย
บ่แม่นใหญ่ละเท่ารวดบ่แม่นติ
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
เออเนาะ
เป็นแบบนี้
เออมันต้องคั่วก่อนไหมจะไม่ตดแตกกันตายไปข้างหนึ่ง
ถ้าคั่วนี่ มันจะแกะง่าย
อืม
เอาแต่ถ้าไม่คั่วเนี่ย อ้าวนี่มัน original นะคุณไม่เคยอ้าวคนไม่รู้นี่ยังเด็กเกิดไม่ทันนะเนี่ย
เอา เออก็นั่นแหละเออนี่
ระวังมือนะครับ
ถูบนิ้วโป้มือเจ้าของซะ
เห็นไหม แล้วกระบอกเนี่ยครับจะมี
อืม
ตามพื้น
อืม มันจะหมดแล้วนะแบตของคุณนี่
ใช่ เนี่ย
อืมสารเบต้าโคโรทีนป่ะ
มันจะหมดแล้วเหรอ
อืมเอาไปชาร์จเนี่ย
ระวังมือระวังมือ
อืม
เห็นไหม
อืม
เนี่ย
อ่า
วิถีเนี่ยอ่ะเขาเรียกอะไรวิถีชนบทจริงๆวิถีชุมชนจริงๆซึ่ง
ครับ
บางที่ไม่มีแบบนี้นะฮะหาไม่ได้แล้ว
นี่
เด็กปัจจุบันคนอีสานแท้ๆนะเด็กเด็กแถวสกลเราหรือทางภาคอีสานเราแท้ๆยังไม่รู้จัก
ครับ อัลเบิร์
อัลมอนด์บก
อัลเบิร์ตอีสาน
อัลมอนด์บก
อัลเบิร์ตอีสาน
ใช่ <laughs> นะครับ
เออ
ครับ
โอเค
ครับและที่นี่ก็คือ
กระเลิงผักเทิงภู
แล้วเราจะแคมป์กันคืนนี้นะฮะเดี๋ยวเคาท์ดาวน์ครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกลางคืนนะครับ
ครับผม ดูดิลมเนาะ นะ
บรรยากาศยามเช้านะครับ ตื่นมาอากาศดีและสดชื่นมากเลยครับ
เป็นยังไงบรรยากาศ
เย็น
สบายไหม
ลมเย็นค่ะ แต่จังหวัดนี่แหละ
น่าพักผ่อนไหม
น่าพักผ่อนมากเลยครับ
เนาะ
จะทำยังไงดีเนี่ยพรุ่งนี้ก็เสือก
มันเหมือนแบบโดนดูดวิญญาณใช่ไหม
มีงานอีก
เราไม่อยากกลับออกจากจุดนี้เลยนะครับบรรยากาศ
อืม
โดยรวมดีมาก เมื่อคืนนอนหลับสบายด้วยครับ ไม่มีอะไรแบบ
ไม่มีอะไรจุกรูเลยใช่ไหม
มาหยอกเราเลยนะฮะทั้งที่ตรงนี้ก็เป็นป่า
อืม
เป็นเขา นะแต่ก็ไม่ได้โดนหยอกเลยแต่ก็มีเสียงแก้วตก
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันครับ ว่าในสวนจะบรรยากาศดีขนาดไหน เดี๋ยวคุยกับเจ้าของสวนกันด้วยครับผม
กับเช้านี้ก็ให้น้ำ ต้นสตรอเบอรี่สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์พระราชทาน 80 ครับ
พระราชทาน80 จากเชียงใหม่เชียงราย
จากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่นะครับ
ดอยปุยครับ
ดอยปุยเชียงใหม่นะฮะก็คือสามารถปลูกที่บ้านเราสกลนครได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมสักลูกสองลูกนะครับ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวผมจะไปชิมสตรอเบอรี่ สักลูกสองลูก อ้าวคือมาเป็นจานเลย
เอาไปเก็บมานี่
บ่าวลมเก็บมาก่อนอ่ะ
เก็บมา
คุณลองชิมสิรสชาติเป็นไง
เอาเหรอ นี่สตรอเบอรี่ ของแท้ แน่นอน
ป๊าดเสียงกัด
หวานหอมสิ
รสชาติเป็นไงครับหวาน หอมอร่อย
หอมอร่อยเลย
อ่าฮะ อันนี้เก็บมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็นี่เมื่อกี้นี่
แล้วคุณเอามีดมาจากไหนมาผ่าครับ
ไอเขาผ่ามา
อ๋อ
เขาก็ผ่ามาด้วยแหละ ก็นี่แหละในนี้
นะฮะนี่ก็คือสดจริงๆเพิ่งเก็บจริงๆครับตามบ่าวโรมไปดูกัน
นี่ หมากมันอยู่ตรงนี้ นี่หมากมันเห็นไหมต้นเต้นอยู่
นี่
มันเพิ่งออก มันก็เลยอาจจะเล็กลูก น้อยลูกเล็กลูกใหญ่สลับปนเปกันไป
พันพระราชทาน80 นะครับ
เอาใส่ลำกี้นี่
นี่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 
โอ้นี่ไหน โอ้นี่ไงนี่เห็นไหมนี่
เนี่ย นะครับ
เนี่ย
ครับ
เต้นเต้นอยู่ นะครับผม ผมก็จะถ่ายของผมบ้าง
เป็นตาออนซอนนะ เนาะ
ออนชอนเหรอเนาะ
ออนซอนนะ
ออนชอน ออนชอนก่อนสร้างอะไร
ครับดูบรรยากาศโดยรวมนะครับยามเช้าของ สวน กระเลิง ผักเทิงภูนะครับ
มากินสตรอเบอรี่ด้วยครับพี่น้องกินบ้างกินบ้าง จากสวนเลย
ใช่ปะล่ะ
แซ่บเนาะ
น่ะ
หวานเว้ย
นั่นไงไม่ได้ตัวเด้
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่า
หลายคนบอกว่าเก็บมาจากจานเดี๋ยวต้องไปหาตรงที่มันมีใหม่ให้ดูหน่อยนะครับ เผื่อคนไม่เชื่อ
กำลังกระตุ้นดอก
เพราะว่าหนาวเพิ่งมาครับอันที่ออกที่ผ่านมาคือกับกดกระปิดกระปอยแต่หลังจากนี้ครับของแท้จะมาแล้วช่อดอกเริ่มติดติดติดแล้วครับ
อ๋อ กระปิดกระปอย ครับ
ไม่เกิน2 อาทิตย์แดงทั่วแน่นอน
ไม่เกิน2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์เรามา ดูอีกรอบหนึ่ง
ครับ
มันจะแดงแบบแดงสลับเขียวก็คือลูกแดงแล้วก็ใบเขียว
ครับ
นะฮะจะสวย ให้น้ำ วันหนึ่งกี่ครั้ง
ให้วันละครั้งครับให้ช่วงเช้าเพราะว่า
วันละครั้งนะครับ
เดี๋ยวให้ช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วมันจะเกิดเชื้อรา มันชุ่มชื่นเกินไปครับ
อ๋อครับ
ต้องให้สตรอเบอรี่ชอบน้ำครับแต่ไม่ได้ชอบน้ำขัง
แต่ต้องระบายคือพอเขาอิ่มแล้วก็ปล่อยลงมา
ใช่ดังนั้นวัสดุเพาะพวกนี้มันต้องระบายน้ำได้ดี
อ่าฮะนี่ฮะ
ครับ
เขาชอบน้ำแต่เขาไม่ชอบแช่น้ำ
ชอบน้ำมาก ไม่ชอบแช่น้ำ
ชอบกินน้ำนะฮะ ประมาณนี้นะครับ
หมากมันกระได หลายคนอาจจะบ่เชื่อเนาะเห็นบ่นี่
แป๊บนึง ดู เนี่ย
นี่หมากมันครับ
มีจริงๆด้วยไหน
นี่ไงนี่ไง
เอาคุณลองเด็ดใส่ปากสิ
นี่
ผมขออนุญาตแล้ว
นะ
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ผมกลับกล้องก่อน
เป็นยังไง
นี่ อุ้ยฉ่ำอันเนี้ย
นั่นไงอร่อยใช่ไหม
อร่อย หอม
เออ
พันธุ์นี่มันหอมหอม
อ่า
สุดยอดเลย
พระราชทาน 80
พระราชทาน 80 เลยครับ
ครับผม
พี่น้องป้องไป
นะครับสกลนครเราปลูกได้ และก็อร่อยด้วย
แซ่บตัวละเนาะ
ฮะ ไม่ได้น้อยค่าน้อยไม่ได้น้อยหน้าใคร
และที่นี่ก็คือ กระเลิง ผักเทิงภู ที่นี่สกลนครครับ